ทำวิดีโอให้ต่อเลยแล้วกันนะคะครูดาแยกวิดีโอให้เพราะว่าไม่นั้นมันนานไปนะคะทีนี้เรามาดูเคสนี้นะคะ ก็คือ ของน้องเขาเนี่ย KYC ผ่านแล้ว นะคะ KYC ผ่านแล้วพูดถึง KYC ผ่านแล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปทำ KYC ขอให้เช็คนิดหนึ่งนะคะ ขอให้เช็คว่าตรงนี้ของคุณเนี่ย คุณได้ทำทุกขั้นตอนหรือยังเพราะมีค่ะ บางคนเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากดาวน์โหลดเบราว์เซอร์ไว้แต่ไปทำ KYC แล้ว แล้วมันจะผ่านได้ยังไงนะเมื่อคุณยังไม่ยืนยันกระเป๋าหรืออะไรสักอย่างเลยคุณต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน นะคะ แล้วอย่างตอนนี้บางคนไปทำ KYC แล้วกระเป๋าก็ยังทำไม่เสร็จถ้ากระเป๋าทำไม่เสร็จแล้วถ้าเหรียญมันย้ายไปแล้วเนี่ยแล้วเขาย้ายเหรียญไปไหนอ่ะ เขาจะย้ายเหรียญไปไหนอ่ะเพราะฉะนั้นต้องพยายามทำกระเป๋าให้เสร็จอะค่ะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงก็มีค่ะบางเคสทำ KYC ผ่านแล้วกระเป๋ายังไม่ได้ทำ เนาะ ส่วนบางคนก็ KYC ผ่านแล้วแต่ทุกอย่างตรงนี้ยังไม่ได้ทำคือเดี๋ยวนี้เขาเริ่มปล่อยส่งถ้า KYC ตัวตนกับ ตัวของเราตรงเนี้ยความมีชีวิตชีวาเนี่ยกับภาพมันตรงกันเขาก็ให้ผ่านในจุดนั้นแต่เมื่อผ่านแล้วเนี่ยเมื่อกระเป๋าของคุณตรงนี้ยังไม่ผ่านอ่ะคุณจะทำยังไงคุณยังไม่ล็อกอัพเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยากนะคะหรือว่ากระเป๋าของคุณไม่ผ่านนะคะแต่บางคนที่ไปยื่น KYC ไปทำ KYC โดยที่ก็ค้างอยู่ก็คือ สถานะก็คือรออนุมัติอ่ะก็เพราะว่าคุณไม่ได้ทำขั้นตอนเหล่านี้อันนี้โอเคนะคะก็ขอให้ดูนิดนึง ก็รู้ค่ะว่าไม่รู้กันจริงๆก็เข้าใจ ทีนี้ในกรณีนี้นะคะ ของเขาเนี่ย KYC ผ่านแต่รอผล เหรียญก็เลยไปไหนไม่ได้ตรงนี้ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ก็เหมือนเดิมค่ะให้เขาเข้าไปตรงนี้เนาะให้เข้าไปตรงนี้ นะคะแล้วก็3ขีดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็รองรับ เราเขียนไป นะคะเราก็เลือกตรงนี้ให้ส่งตรง อะค่ะเพราะจากที่ครูดาอ่านทั้งหมดเมื่อกี้พอครูดาอ่านม้วนที่แล้วมันช้าเนาะ มันไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยอะค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ก็คือ ให้เข้าตรงนี้ค่ะ เข้าตรงนี้เนาะ แล้วก็อีเมลของเรา ผู้ใช้ของชื่อผู้ใช้ของเรา subject ก็คือ ให้บอกว่า KYC ผ่านแล้วนะคะ KYC pass ผ่านแล้ว นะคะหรือ KYC passes ก็ภาษาอังกฤษนะซึ่งเราก็ไปเปลี่ยนภาษาได้ตรงนั้นภาษาไทยอะเนาะเปลี่ยนภาษาไทยไปก่อนก็ได้แล้วก็ไปใส่ตรงนั้น จริงๆถามว่าเขียนภาษาไทยไปได้ไหม มันก็ได้นะคะ แต่ว่า เราเปลี่ยนภาษาเขียนเป็นภาษาไทยใน Google ไปไม่ดีกว่าเหรอคะถ้างั้นคือยังเขาพอรู้เรื่องอะนะคะแล้วเราก็บอกว่าเนี่ย KYC ของฉันผ่านแล้วนะ แล้วแต่ว่าตรงเนี้ยข้อที่7อะ number ข้อที่7กับ8อะมันไอ้ข้อที่8อะค่ะหมายถึงแล้วก็ข้อที่9อะมันยังเป็นสีม่วงกับยังไม่ขึ้นสีเหลืองนะคะ ซึ่งขอให้เขาเช็คให้หน่อยเนี่ยค่ะเราเขียนภาษาไทยอย่างนี้แล้วเราก็เปลี่ยนภาษาไทยจากใน Google ให้เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะก็พอจะรู้เรื่องนะคะครูดาวว่าโอเคเลยนะนะคะหรือเขียนภาษาตามนี้นะคะหรือเขียนภาษาไทยไปด้วยแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษในวงเล็บไปด้วยก็ได้เพราะตอนนี้ครูดาไม่มีเวลามาทำให้ทั้งหมดแต่มาบอกให้ฟังว่าเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็ทำแบบนี้แล้วทีนี้เราก็เข้าไปในภาพเนี่ยค่ะกดตรงเนี้ยแล้วก็ไปเอาภาพที่เราแคปหน้าจอไว้แบบเนี้ยสองสถานการณ์เนี้ยส่งไปให้เขาเขาก็อ่านเกมออกแล้วค่ะจบนะคะทีนี้เรามาดูเคสอีกเคสหนึ่งนะวันนี้ก็คือคนที่ KYC ขึ้นแบบนี้ค่ะส่งไปแล้วแล้วมันค้างอยู่แบบเนี้ยซึ่งเกมของที่ครูดาอ่านมันเหมือนว่าผู้ตรวจสอบอะค่ะบางทีเขาอาจจะทำไม่สำเร็จหรือบางทีเราเนี่ยอย่างของลูกสาวครูดาคนเล็กเนาะไอ้ตรงที่ตรงเนี้ยค่ะตรงรายละเอียดตรงเนี้ยค่ะเขายังทำไม่เสร็จอะค่ะแต่ว่าทุกอย่างมันโอเคแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะเขายังค้างอะไรบางอย่างอยู่วันนั้นครูดาจำไม่ได้ละมันก็เลยไม่สำเร็จตรงนั้นแต่พอเขาใส่ปั๊บ KYC ก็ผ่านทันทีเลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันมีหลายสาเหตุก็บางอย่างบางทีเนี่ยเหมือนที่ครูดาบอกอะค่ะคนที่ตรวจบางทีตรวจอยู่ไม่เข้าใจคือผู้ที่ตรวจเราใช่ว่าผู้ที่จะมีความรู้ทั้งหมดเนาะเพราะเขาไม่ได้อบรมว่าเขาแค่บอกว่าไม่ให้เอาไปเผยแพร่บัตรประชาชนโน่นนี่อะไรของเราแต่ว่าบางคนเขาไม่เข้าใจการทำงานอะค้างอยู่อย่างนั้นอะก็มีครูดาก็รอบครัวครูดาก็มีหลายคนที่ครูดาให้ทำงานให้เขาให้สอนให้เขามีโอกาสในการได้รับเหรียญมา1เหรียญในการทำKYC ให้คนนะคะผ่าน1คน1บัญชีก็ได้1เหรียญเขาเลยได้รู้ประสบการณ์หลายอย่างลูกสาวครูดาก็ครูดาให้ทำแต่ชีไม่ค่อยจะทำอ่ะเนาะคะถ้าทำคงจะได้ตรวจให้แม่จะได้ผ่านสักทีว่านี่แม่นะคนจริงๆนะ <laughs> โอเคขำๆที่นี่มีเพื่อนฝรั่งอะค่ะไม่ใช่เพื่อน <laughs> คือเป็นสามีของลูกศิษย์ครูดาคือ3อาทิตย์ค่ะเขาส่งข้อความมาว่าขึ้นอยู่แบบนี้เหมือนกันแล้วเมื่อวานได้รับข้อความคือผ่านแล้ว KYC ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เขาไม่ทำอะไรเลยแต่จากที่มองคือเขาสบายใจเขาเที่ยวอยู่ไปพักผ่อนอยู่บ้านซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะคะส่วนน้องอีกคนหนึ่งก็คือครูดาให้เขานะคะ เข้าไปใน คือเวลาตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ส่ง KYC เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะนับถอยหลังนะคะ เวลาเขาจะนับถอยหลังต้องเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเรื่องนะคะ เราส่งเรื่องด้วย เพราะมันดูแล้วช้า เราก็ส่งเรื่องแบบนี้เนาะ เราเข้าไปที่3ขีด แล้วเราก็เลือกนะคะ เราก็เลือกว่ากดตรง KYC ก็เหมือนเดิมนะคะ อีเมล ชื่อผู้ใช้ของเรา อีเมลของเรา ชื่อผู้ใช้ แล้วก็เรายืนยันด้วยอะไรในบัญชีของเรา คุณได้บัญยืนยันด้วยบัญ phone number Facebook อีเมลอันนี้ครูดาทำแบบนี้ของครูดา เราจำเบอร์ เราจำรหัสของเราได้ไหม รหัสที่อยู่ในเหรียญพายเนาะบัญชีของเราเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เผื่อบางใครไม่ได้ดูวิดีโอเมื่อตะกี้นะคะ นี่คือรหัสเนาะ รหัสที่เราตั้งตรงเนี้ย รหัสผ่าน เราจำได้ไหมจำได้เราก็ตอบว่าได้ yes นะคะ ก็มันจะมีลูกศรให้เลือกตรงนี้นะคะ yes แล้วคุณพักสัญชาติของคุณคือสัญชาติไทย THAI ประเทศที่คุณอยู่ประเทศไทย โทรศัพท์ของคุณยี่ห้ออะไรระบบอะไรอะ Android ก็คือพวก Samsung อะไรเงี้ย แต่ถ้า iPhone จะเป็น iOS ครูดาก็บอกไปหลายครั้งแล้วนะ ถ้าใครตามง้นครูดาก็จะเข้าใจแล้ว เบอร์โทรของคุณมือถือของคุณยี่ห้ออะไรเราก็บอกไป แล้วตรงนี้รุ่นไหนโทรศัพท์ของคุณจำไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ เพราะมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นต้องใส่ก็คือที่มีดอกจันสีแดง ทีนี้ตรงนี้เรามีอะไรที่จะแนะนำไหมไม่ใช่สิ คือเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ อย่างตรงนี้น่ะของน้องเขาไม่เกี่ยวกัน เราก็จะกด none นะคะ ไม่มี แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ คือเขาน่ะ loading ตรงเนี้ยค่ะ error นะคะ ในกรณีนี้เนาะ loading error เราจะสังเกตมัน loading error ยังไงเนี่ยค่ะ มันกำลังโหลดอยู่ แล้วมัน error มันไม่ไปไหนอะมันค้างอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดเลือกตัวเนี้ยค่ะ loading error เนาะตัวนี้นะคะ แล้วข้อต่อไปมีอีกค่ะ ไอ้ตรงนี้คือเราไม่ได้ทำเราเพิ่งทำอ่ะ เราก็กดเลือกเนาะแล้วข้อต่อไปก็คือ มีอะไรอ่ะที่เราไอ้ตรงนี้เราก็บอกว่าไม่ another เอามันจะมีอีกก็คือ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือมันใช้เวลา too long อะค่ะ มันโหลดอยู่นานแล้วค้างอยู่แบบนั้นน่ะ มัน does not load โอเคนะคะ ให้เลือกตามที่ครูดาเลือกให้เนาะ ก็ข้อที่หนึ่งก็คือ None ข้อที่สองก็คือ loading error เขานับหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อตัวที่ห้านะคะ เพราะมันไม่มีภาษาไทยอะตรงเนี้ย มันไม่ขึ้นภาษาไทยอะครูดาว่า แต่ถ้าใครขึ้นก็นับเอาแล้วกัน ตรงนี้ก็ข้อสุดท้ายไม่นะคะตรงนี้ก็ข้อสุดท้ายไม่ ออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อที่สามว่ามันโหลดอยู่นานแล้วแล้วมันค้างอยู่นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือฉันไม่มีความคิดเห็นอะไรอีก แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวครูดาจะเอาคอมเมนต์ที่ทำให้น้องเขามาใส่ให้นะคะ เอาเดี๋ยวสิครูดามีวิดีโอตรงเนี้ยค่ะก็คือตามรูปภาพที่บอกมาเขาใช้ประโยคอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ Best regards Pi Team and I am waiting for the result KYC some week นะ for
ใส่รูป
แล้วตรงนี้วิธีไปใส่รูป เราก็กดตรง browse เนี่ยค่ะ กดตรงปุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
เอากดค่ะ แต่ภาพเนี่ยเราต้องแคปหน้าจอของเราไว้พร้อมแล้วนะคะอ่ะ
กดแล้ว มันหมุนอยู่แบบนี้
เราจะเห็นนะคะ
เลยเนาะ
มันจะหมุนหมุนหมุนนะ
ค่ะ
ซึ่งแคปหน้าจอ แล้วก็ไปวงกลมให้เขาเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันก็หมุนอยู่
อืม
อารมณ์ประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เอาหนึ่งกับสอง
เลือกสองภาพเนี้ยค่ะแล้วอีกภาพหนึ่งด้วยค่ะ อีกภาพหนึ่งแล้วก็กดเขียนเขียนกดเลือกคำว่าเรียบร้อยที่อยู่เมื่อกี้เขาก็กดตรงเรียบร้อยอะค่ะ
เรียบร้อย อ๋อมาแล้วคุณครู ค่ะ
กดตรงเรียบร้อย แล้วก็จะขึ้นแบบนี้คือภาพสองภาพนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามข้อความที่เขาที่เขียนไว้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างบน แล้วก็กดตรงส่ง send ตรงสีม่วงจบ
ค่ะ send กดนะคะ
จบเนาะ เพราะฉะนั้นเจนเข้าใจแล้วเนาะว่าตอนนี้ก็คือเราได้ยื่นเรื่องไปแล้ว
ค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีเมลนะคะ
ค่ะ
เพราะวันนั้นก็เขาตอบอะไรมาเยอะเลย อีเมลน่ะมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ตอบมาให้รู้ว่าเขาได้รับเรื่องแล้ว ข้อความที่เราส่งไปอ่ะเข้าระบบเขาแล้วนะ แค่นั้นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพิจารณาว่าเขาให้เราทำอย่างไรทำแบบไหนครูดาหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นสำหรับทุกคนนะคะ
ค่ะ
เหมือนที่ครูดาบอกอะค่ะ เขามาเพื่อให้ยังไงเราก็ได้เพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็เขาเองก็ต้องการเราเหมือนกัน เพราะเหรียญพายเนี่ย มันจะไปถึงราคานั้นได้คือขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้ ในเมื่อมันต้องการให้เหรียญตัวนี้เป็นสกุลเงินดิจิตัลที่เป็นคือให้เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะ มันก็ต้องเราก็ต้องเป็นหนึ่งที่ได้มีบัญชีนี้ เพราะเขาก็ต้องการให้เราเป็นผู้ร่วมนะคะ เพราะว่ายิ่งมีคนใช้เยอะ งานของเขาโครงการของเขาเนี่ยก็จะไปถึงเป้าได้ง่ายขึ้นนะคะครูดาขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเนาะ